สามเม็ด นางเป็นผู้เสพไม่ใช่ผู้ขาย
อ่ะ ยะ เสียวยะ
เสียวเสียวอะไร
เสียวยะ
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
เสียวอ่ะ
เสียวอ้า
เอาละเว้ยเจ๊ของกู
จดยะจดยะ
เสียวอ่ะ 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 เอาแล้ว เออมานี่มานี่อย่าแอบ
ไม่เอาเสียว
ต้องการเพื่อนไหมว้าวนางนางเดียวด้วย เสียวคนเดียวแอบกิน แอบกินคนเดียว กินคนเดียว เอาเอามา
เสียวอ่ะ
เอาละ
feeling เหมือนกินอะไรเปรี้ยวๆ เท่าที่กูดูเหมือนเปรี้ยวเปรี้ยวปาก อ่ะมารับรางวัลเสียวสิคะ
อ่ะเสียวอ่ะเสียวอ่ะ อ่ะมา
นาเสี่ยวขนาดเสี่ยวขนาดเสี่ยวคนเหนือ
เสียวคนเหนือเอาให้เหมือนเหนือ
อ่ะเสี่ยวคนเหนือเจ้า
เสียวขนาด
มึงต้องลากเสียงยาวหน่อยนะกอยเจ้าเสี่ยวขันนา
เอาเสียวแบบเสียวคนเหนือ
อ่า ท่าด้วยเจ้า อาจจะเรียบร้อยหน่อยกับเจ้า
เจ้าเสียวแบบผูกๆกับเจ้า
อย่าให้ขาแยกจากกันเจ้า อาเจ้า เออ อีนี่เสียวอี
ใช่เสียวจังหู้
อ๋อเสียวจังฮู้
เราเราเราอยากเสียวสองคนน่ะ
อ้าวเลือกเลยค่ะ
มึงนั่นแหละ
กูเป็นพิธีกร
มึงนั่นแหละ
อ่ะเสี่ยวจังฮู้ทำยังไงเสี่ยวเสี่ยวจังฮู้
เสียวทางใต้
เสี่ยวจังฮู้ทำไงกูต้องทำตามไงกูเป็นตัวช่วยกูไม่ใช่ตัวเมน
อ่ะใคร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 อยู่พื้นที่ทางใต้บ้างมีใครอยู่พื้นที่ทางใต้ อ่ะ ไม่มีใช่ไหม อ่ะ
ยังไงคะเสี่ยวจังฮู้เสี่ยวจังฮู้
เสี่ยว เสี่ยวจังหู้
เสี่ยวจังฮู้ ทำยังไงคะท่าเอาท่าด้วย
โอ้ย
กูเป็นแต่อย่างเงี้ย
อ้าวเสี่ยวจัง
โอ้ โอเค
อะไรนะ
อ้าว ตอนรับตอนรับ
เดี๋ยวใครมาแลกรางวัลเสี่ยวกูได้ไหมกูอยากได้
เซฟจังฮู้
เอาเกมต่อเลยไหม อยากเอาเกมต่อนะ
อ่ะอีเกมอีเกมต่อเลยเกม
ทานอีกแล้ว แต่ต่อไปนี้นะจะ อุทานแบบตอนเช้าเนี้ยทุกคนตื่นมาจะเจอตัวเองใช่ป่ะสิ่งแรกทำอะไรสิ่งแรกทำอะไรตื่นตื่นมาทำอะไร ทำอะไร เข้าห้องน้ำส่องกระจกเจอหน้าตัวเอง เออ ไม่เจอเกมนี้วะ อะไรวะไอ้ไอ้ตายตายมึงหยิบแผงลอตเตอรี่มาสี่คนค่ะ
สาม
อ่ะ ใครใครใคร เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมาเลยเดี๋ยวโกเปิดมาเลยสิ
คนที่สอง คนที่สอง คนนี้คนที่เตรียม prop มาเยอะแยะ แล้ววันนี้ใส่สีชมพูบานเย็น ใครคะ prop เยอะ prop แน่น มาเลยค่ะน้องนกของเรา
มาที่นี่เลยค่ะ
คนต่อไป อาศัยเพื่อนสีสันค่ะ คุณตายค่ะ ตายอ๋อตายอยู่นี่
แถวนี้ค่ะ
และคนสุดท้าย
อีกอีกคนนึงค่ะสี่คน สี่คน
คนที่สี่ตากล้อง ตากล้อง
อ่ะกล้อง
ที่คุณเป็นตากล้องอยู่ตอนนี้
พี่หนุยพี่หนุย
พี่นุ้ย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 สี่คน
โดนด้วยเหรอ
โดนด้วยโดนด้วย
เดิน
โดน
โดนด้วย
เหนือ เอาเหนือไปอ่ะ
คนแรกคนแรกของเราคือใครเจ๊นกเหรอ
ตู่ตู่
ตู
คะ
อ่ะตู อ่ะอ่านก่อนอ่านก่อน
ภาษา
สวยจังสวยจัง
ภาษาเหนือ
เออภาษาเหนือภาษาเหนือภาษาเหนือ อ่ะภาษาเหนือนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ภาษาเหนือ ว่าจะใดเจ้าว่าจะใด
งามหลายๆนอ
งามหลายหลายอีสาน
เอ้ยได้อะไรได้อะไร
งามหลายหลาย
เออ งามหลายๆนองามหลายๆนอ
กระจกลูกพี่ พระเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
โอ้โห
จังไหน
จังไดนอ
เอ๊ะวันนี้ทำไมมันงามจริงเนาะ
โอ้
งามหลายๆเนาะ
เออขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง
อีกรอบ
รีรันรีรัน
จำไม่ได้แล้ว
งามหลายๆนอ
งามหลายๆเนาะ
อ่อน
ลักษณะเหมือนพูดกับแม่ตอนตอนย้อนอ่ะคนที่สองจ้า
คนที่สองใครคะคน
งามโพดงามเหลือ สำเนียงอีสานอีสานดูดันไม่เกรงใจใคร
สำเนียงอีสาน ดูเลยส่องกระจกส่องกระจกส่องกระจกแล้วดูดิว่าตัวเองงามอะไร
งามโพดงามหลายค่ะ
เออเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอะไรนะ
สามทีติดสามทีติดติดไปเลย
เออสามทีติดกันเลย
งามโพดงามเหลือค่ะ งามโพดงามเหลือค่ะ
เออ อ่ะคนที่สามคนที่สามใครคะคนที่สามไป เอองามขนาด สวยขนาดสวยหนัดหนักสวยหนัดหนัก
โอ้ยสวยหนักหนัก
อะไรนะ เออเอาเองเอาเอง สวยหนักหนัก
โอ้ยสวยหนักหนัก
เอาอีกครั้งหนึ่ง
สวยหนักหนัก
โอเค เอาไปเลือกเลยเลือกผู้ชายกลับบ้านอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
พี่นุ้ย
พี่นุ้ย
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
เอาละพี่นุ้ยมีสวยเนี่ยทำไงอะน้อง น้องคิดคิดหนักเปล่า
พี่นุ้ยได้อะไรพี่นุ้ยได้อะไร
สวยอะไรพี่นุ้ย น้อง beautiful
Beautiful beautiful
Yes, yes, very beautiful.
พี่นุ้ยพี่นุ้ยจะมาพูดแมนๆไม่ได้นะคะ
Speak Thai.
พี่นุ้ยต้องใส่ลูกกระแดะนะคะ
Yes.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
This is English language. Oh my God.
Wow.
Very beautiful.
Yeah.
Thank you.
Thank you, thank you.
พี่นุ้ยขาพี่นุ้ยได้
อุ้ยพี่แจ๊คพี่นุ้ยได้พี่แจ๊คกลับไปพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
Thank you very much.
ถ่ายรูปพี่นุ้ย
นี่นี่นี่ อ่าผู้ได้รับรางวัลค่ะ
อยู่ข้างใน หูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจีดจาดเหลือที่
นี่อะไรเนี่ย
หูทุกที่คน